สื่อมวลชนด้วยนะฮะไม่เงียบนะฮะอย่างเงียบนะฮะวันนี้โอเคไหมฮะช่วยกันนะขอเสียงสื่อมวลชนหน่อยฮะถือว่า ร่วมง,งานกันมานานจริงๆ,ๆนะฮะวันนี้ครับต้องบอกว่าสิ้นสุดการรอคอยที่พวกเราจะได้พบกับรักแรกของทุกคนและวันนี้หนุ่ยรับหน้าที่พิธีกรต้อนรับทุกท่านเข,ข้าสู่งานงแถลงข่าว t w e n k i m b o m Asia Fan Meeting In Bangkok b e t w w e n You and Me งานในครั้งนี้นะฮะเราเป็นการเตรียมความพร้อมที่จะไปพบกับคุณคิมบอมในวันพรุ่งนี้ภายใต้คอนเซ็ป Between you and me ระหว่างคุณกับคุณคินบอมต้องมีความพิเศษเกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะครับและต้องบอกเลยว่างานนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลยถ้าไม่มีผู้จัดใจดีนะฮะอย่างบริษัทเบกที่ร่วมกับคินคอมไบสตาร์ชิ p และ h s e n c ขอเสียงปรบมือให้หน่อยได้ไหมครับนอกจากนั้นยังมีผู้สนับสนุนใจด,ดีด้วยนะครับนั่นคือยาดมตาป้ยเสียน ใช้ดมใช้ทาในหลอดเดียวกันยาดมตาปอยเซียนและสถานที่แห่งนี้นะครับเดอะเพลเฮาส์โรงละครเคแบงสยามพิคเนตด้วยนะครับขอบคุณทุกท,ท่านด้วยนะครับเอาล่ะน่าจะถึงเวลาแล้วที่เราจะได้พบกับพระเอกของเราพร้อมหรือยังฮสื่อมวลชนพร้อมขอบคุณมากคนะ่ะพี่ฟิก คพร้อมแล้วนะครับถ้าพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับคุณคิมบอมถ้าที่ชัมอแล้วมตนลน้นนะคะให้สื่อมวลชนได้ถ่ายภาพคุณคิมบอมก่อนนะครับ้าจวโจา ขัดจัง네ก็จะติดเดียวเดี๋ยวไปตรงกลางว่านะคะเซ็นเตอร์กากิสีนะเซ็นเตอร์ขัดจังอีกหนึ่งครั้งเดี๋ยวไปทางขวาว่านะคะอุลุศก็จะติดเดียวขัดจังจะติดเดียวช่องหนึ่งก็จะติดเดียว โอเคเรียบร้อยครับวันน wow. ี้เราได้คุณเจบไปฟูลนะฮะมาเป็นผู้สื่อสารช่วยกันสื่อสารในครั้งนี้เลฮะเอาละครับกรุบมือให้คุณกีบอมสักครั้งได้ไหมฮะสวัสดีครับสวัสดีครับเชิญนั่งเลยฮะอันดับแรกให้คุณกีบอมทักทายกับพี่ที่สื่อมวลชนอย่างเป็นทางการเลยฮะเดย안녕하세요한국배우김범입니다반갑습니다 สวัสดีค니다네 오랜만에 태국에 왔는데요. 어, 어제 도착해서 공항에서부터 굉장히 많은 팬분들이 어 반겨 주셔서 굉장히 기분 좋게 지금 일정을 하고 있고 내일 공연도 굉장히 기대가 됩니다.

อาอจริงๆเราคิดถึงมากๆเลยครับเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยหลายสถานการณ์ไม่ว่าจะเป็นโควิดเองก็ตามเนี่ยทำให้ไม่ได้เจอแฟนๆนานมากเลยตอนนี้ก็เลยตั้งตารอที่จะเจอ,ฟเอเแอฟนชาวไทยพรุ่งนี้มากๆเลยครับแล้วก็เชื่อเด็ดเดี่ยว่าแฟนชาวไทยก็คิดถึงคุณพิคคุณิมบอมเหมือนกันนะฮะเอาละครับมาเมืองไทยทั้งทีมีแพลนที่จะไปเที่ยวที่ไหนในเมืองไทยไหมครับคุณคิมบอมอืมจะก็จะต้องรูบางส่วนมา 방콕에 막 와봤는데요. 또 다른 도시들도 가보고 싶고, 예, 또좀 추천을 해주실 수 있다면. 뜨거웠대요. 그래서 아마 이방 타요. 그래서 막ทำงาน. 그래서래 다이, 딱이 공태 방 돼요. 양파이 면을. 뭐, 이 티나이 양해남 아이. 티나이 양해남. 아, 쿠이비방 투어 날 나이 하. 풍하우 천에. 어, 바다 좋아해요. 채 텔에 코. 채 텔에 롬 타이 레 하. 탕 타이 허면 타이. 티나이 니 하. 양 티스 몬천 양해남 니미

เอามาไอจังหวัดที่ตึกก็จะกิเที่ยวเชืบอก็สิตั้งแต่เมื่อวานพอมาถึงที่เมืองไทยก็ไปร้านอาหารไทยเลยเพราะว่าปกติเป็นคนชอบอาหารไทยอยู่แล้วคิดว่าตลอดระยะเวลาตารางงานรอบนี้น่าจะกินอาหารไทยทุกครั้งเลยว้าวแอบบถามได้ไหมอ่ะเมนูไหนที่แบบว่าน่าสใจมากๆเลยสำหรับคุณกีนบอมโอเจต้มยำกุ้งยักับผัดไทยบอกกันบุ๊ยเมอวานทานต้มยำกุ้งกับผัดไทยเลยค่ะว้าวอร่อยใช่ไหมฮะ 어네 맛있었어요. อา네어 한국 에서 도어 태국 음식점들이 있는데 이 맛을 못 내거든요. 그래서 되게 맛있게 먹었습니다. คือทเกาหลีก미มีร้าน n าหารไทยเหมือนกนแ 아, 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 โอเเดี๋ยวจะไปลองทานนะฮะชาวเกาหลีที่มาชอบมากฮะด้วยเอ่อโมโหมอดน่าจะยังไม่เคยลองค่ะเดี๋ยวลองต้องลองค่ะต้องลองค่ะพูดถึงผลงานของคุณคิมบอมบ้างตั้งแต่เข้าวงการมาชอบผลงานไหนของตัวเองมากที่สุดนะคุณคิมบอมอือพูดโดยตัว

ต้องตอบเองเลยหรอครับพี่ผมเป็นคนสอบเองจดีเหรอครับมีอะไรบ้างครับทุกคนคิดว่าเรื่องอะไรคะที่ทำให้ตกหลุมรักเขา F4 มาขอบคุณครับนอกจากนั้นแล้วต้องบอกอย่าีว่าเขาอะถูกแฟนชาวไทยมอบให้เป็นรักแรกของพวกเขารู้สึกยังไงบ้างฮะคุณคิดบอมขอบคุณครับ แล้วคิดดูสิฮะว่าเดี๋ยววันพรุ่งนี้นะแฟนๆจะได้มาเจอกับรักแรกของพวกเขาว่ากันแบบเต็มๆเลยอะฮะคุณกิบบอนครับอ๋อเดชฉันก็วิดว่าพรุ่งนนี้ะคจะเป็นช่วงเวลาที่มีความสุขแล้วก็สนุกสนานแล้วก็จะเป็นความทรงจำที่อยู่ในใจทุกคนเป็นนานๆเลยครับนะฮะรู้สึกยังไงบ้างที่ได้มาจัดแฟนมิทติ้งที่ประเทศไทย <놀러> 어, 네. 그래서 저도 굉장히 기대하면서 준비했고요 또 내일 공연에서만 보실 수 있는 뭐 노래나 여러 가지 재미있는 시간들이 있는데 어, 팬분들도 재미있게 봐줬으면 좋겠습니다 공연장에 참여해 주신 분들 그리고 내일 공연장에 참여해 주신 분들께 진심으로 감사드립니다 공연장에 참여해 주신 분들으로감사드니다 많은 콘셉트가 있다면, 어떻게든, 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 여러 가지 코비드나 이런 것 때문에, 오랫동안 못 만나게 되면서, 어 굉장히 보고 싶은 마음이 컸는데, 어 제가 뭐 한국에 있건 어디에 있건또 태국을 비롯한 많은 여러 나라의 팬분들이 굉장히 사랑과 원을 끊임없이 보내주셨어요. 그래서 ก็จริงๆแล้วมนช่วงโควิดนะครับต้องห่างจากแฟนๆมากๆแต่ว่าแฟนๆไม่ว่าจะเป็นชาวไทยหรือว่าต่างชาที่ไหนก็ตามเนี่ยส่งกำลังใจมาให้ผมอยู่เสมอเลยมาให้ผมมีพลังในการทำงานตลอดเวลาเลยรู้สึกว่าขอบคุณแล้วก็รู้สึกว่าเมันเป็นความสัมพันธ์ระหว่างเรา between you and me น่ารักมากับ 내일 일 공연에서는 어디서도 들어보지 못하셨던 제가 준비한 노래들이 있요이있는들 แล้วก็จะมีหลายช่วงเลที่ทุกคนมาสนุกด้วยกันกับผมได้สนุกจริงๆคุณสนุกแน่นอนค่ะอีกสิ่งหนึ่งที่จะที่จะต้องบอกคุณคิมบอมเลยนะก็คืคอแฟนชาวไทยของเรากรี๊ดเสียงดังมากนะคะคุณต้องเตรียมตัวให้ดีเลยนะค,ะคุณคิมบอมใช่얼마든지또즐기면서즐기셔도됩니다กรี๊ดให้เต็มที่เลยครับตามใจได้เลยค่ะนะฮะโดยจะไม่ใช่แค่แฟนๆอยงคุณเท่านั้นหรอก แค่สื่อมวลชนนี่ก็กรี๊ดดังมากอยู่แล้วลองดูไหมฮะพี่บอมลองลองเซิฟเฟก่อนไหมก่อนที่จะไปถึงวันพรุ่งน,นี้จะสื่อมวลชนไทยของเรานะคะสื่อมวลชนฮะส่งเสียให้คุณคิมบอมหน่อยได้ไหมฮะ<อ> <laughs> พรุ่งนี้เสียงจะดังกว่าน,นี้เป็นร้อยเท่าคุณคบอมเนาะ 네, 일단 오늘 이렇게 기자 분들 어, 후면전날에 와주셔서 너무 감사드리고요. 또 비가 올까봐 굉장히 걱정을 했는데 좋은 날씨일 것 같아서 참 기대가 더 많이 되고 또 내일 오시는 팬분들도 어, 제가 준비한 시간들 재미있게 즐기고 가셨으면 좋겠습니다. ก่อน่เลยต้องขอบคุณที่พี่สื่อที่พี่นักข่าวทุกคนเลยนะคะที่มาวันนี้ตอนแรกผมกังวลมากว่าจะฝนตกหรือเปล่าก็เลยเป็นห่วงนะคะแล้วก็ฝากถึงแฟนๆที่จะเจอกันพรุ่งนี้นะคะขอให้มาสนุกด้วยกันนะคะเชื่อมั่นเหลือเกินฮาว่าพรุ่งนี้ต้องเป็นวันดีๆแน่นอนระหว่างเรื่องราวระหว่างคุณกับคุณคีบอมนะคะสำหรับวันพรุ่งนี้ต้องบอกเลยว่ามันจะพิเศษมากๆอย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นวันนี้ขอเสกพรเาเกนในาิให้กับคุณคิมบอมค่ะคุณคีบอมยังไม่ปน ยังต้องอยู่ถ่ายรูปกับผู้บริหารของเรานะครับและในโอกาสนี้นะครับดิฉันขออนุญาตเรียนเชิญผู้บริหารของเราทั้งสองท่านบนเวทีนะครับขอเชิญคุณธนาศักคุณอารักษ์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารสายงานพัฒนาธุรกิจและคุณยุทธศัธกตร์กฤติพงศ์กรรมก,การผู้จัดการบริษัทเบกซึ่นบนเวทีครับเรียนเชิญครับขอเสกตัวมือฮะ เรียบร้อยนะคะขอบคุณคทั้งสองผู้บริหารของเราด้วยนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับ,บเดี๋ยวเชิญผู้บริหารพักผ่อนนะครับและทุกท่านครับส่งสิรงบรรดานอีกครั้งให้กับคุณคิมอบอมขอบคุณครับ